ค่ะ FC เมื่อกี้ก็งีบไปหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่ากินเสร็จแล้วก็นอนนะคะตาม ภาษาคุณนายอะเนาะ ก็นี่นะคะพอดีตื่นขึ้นมาก็เห็นคลิปของ อีเจ้าของสวน ขี้ยางนะคะ ข้างๆนะออกมาแสมแพมเลยนะฝากถึงคนร้องนะทำบ่งทำบาปเอ้าไอ้พวกควายทำบาปกันอะไรจ้าก็พวกคุณทำผิดกฎหมายยังไม่สำเนียกกันอีกหรอ นี่ที่ดิฉันนะคะดิฉันที่เป็นนักร้องเสียงใสนะคะตอนนี้ตำรวจก็เพิ่มกำลังดูแลแล้วเพราะว่าไม่ใช่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเอารถไปรับนะไอ้พวกข่มขู่หรืออะไรเนี่ย ฝากบอกผัวด้วยนะอีนางพอฝากบอกผัวไอ้ตอเต่าด้วยว่า พูดดีๆค่ะตอนนี้คลิปที่แสมแพมข่มขู่อ่ะตอนนี้นะคะจะหยุดร้องเรียนแป๊บหนึ่งก่อนเพราะว่าติดสงกรานต์นะคะดิฉันก็จะ ดำเนินคดีกับไอ้พวกเห่าหอนออกตามคลิปนะคะคลิปนี้แหละค่ะคลิปที่ผอ.ขุดเจาะบ่อบาดาลมานะคะก็จะไล่มอบคดีหมิ่นประมาท ต่อหน้าเลยนะคะทางคลิปก็คือข่มขู่คุกคามนี่คดีใหม่อีกแล้วอันนี้ไม่ต้องขึ้นศาลนะคะรับมาโรงพักเลยคือข่มขู่คุกคามนะคะ รับมาทราบข้อกล่าวหาที่โรงพักก่อนเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพยานด้วยเพราะว่ามีคลิปทุกคลิปเลยที่ออกมาวันนี้นะจ๊ะโอ้ไม่นึกเลยนะว่านอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็จะได้เงินแสนอีกแล้วค่ะ ก็อยากจะบอกพวกโง่ๆที่ออกมาแสมแพมเข้าข้างตัวเองนะคะทำให้ FC ของแม่หยาดเพชรเต่างอยนี่เป็นห่วงสุขภาพว่านึกว่าหยาดเพชรอยู่คนเดียวโนค่ะในบ้านตอนนี้ตำรวจเยอะกว่าเดิม เพราะว่าหมั่นไส้ เริ่มหมั่นไส้ว่าไอ้พวกนี้ทำผิดกฎหมายยังไม่สำเนียกกันอีกออกมารุมด่าคนสวยพลเมืองดีนี่โอ้เพราะฉะนั้นนะคะจะบอกอะไรให้นะคะคลิปนี้ก็คือ FC เข้ามารับฟังกันนะคะว่าคดีนี้นะคะที่ผอ.กรมทรัพยากรขุดเจาะบ่อบาดาลท่านมาตรวจนะคะตอนนี้คือ ทุกคนไม่ต้องไปฟังไอ้พวกยูทูบเบอร์ที่บอกว่าฮ่าไม่มีอะไรให้เขาหัวเราะไปไม่มีอะไรแต่ตอนนี้นะคะ ท่านได้มาตรวจสอบดูแล้วมีความผิดจริงตามคลิป ซึ่งนางเบียวคอมได้ไปขออนุญาตขุดเจาะซึ่งในคลิปนั้นแม่หยาดเพชรเต่างอยได้แจ้งไปก่อนหน้าแล้วพร้อมกับมีคลิปเพราะฉะนั้นเป็นการแจ้งความเท็จด้วยค่ะขัดแย้งกับที่ไปแจ้งขุดเจาะบ่อบาดาล1คดีนั้นนะคะ1คดีดูแล้วจะไม่พูดบ่อยเจ็บคอ แล้วก็ไม่ชอบที่แมงโมบินพวกน้ำลายไม่เอานะคะน้ำลายแบบไอ้พวกนั้นออกมาแสมแมม ช่วยกันนะคะไม่ว่าเจ้าของสวนขี้ยางผัวเมียแล้วก็ไอ้นอนหนูนะคะฟังนะคะแล้วก็เดี๋ยว ทางหน่วยงานราชการกรมขุดเจาะบ่อบาดาลนะคะก็จะไป แจ้งความที่ ตำรวจนะคะเพื่อที่ให้ดำเนินคดีกับเจ้าของบ้านที่ทำผิดกฎหมายตามกรมทรัพยากรขุดเจาะบ่อบาดาลนะคะรายละเอียดยังไงก็ไปอ่านกันเราเองมั่งเพราะว่าเจ็บคอเอาเป็นว่าไอ้คำพวยมีความผิดคดีอาญา นะคะคือคดีอาญานี่ต้องไปสอบปากคำกับทางตำรวจและตำรวจจะทำสำนวนส่งอัยการส่งศาลนะคะ เข้าใจเนาะจะได้ไม่ต้องพูดกันเยอะส่วนไอ้พวกยูทูบเบอร์มันจะออกมาตั้งคอนเทนต์พูดอะไรนี่มันก็สไตล์เดิมหมาเห่าไก่กาก็เหมือนเสาไฟฟ้าจำได้ไหมไม่ผิดไม่ผิดแต่พอปุ๊บเจ้าหน้าที่มาเอาเสาคืนและยังมีคดีดำเนินนะคะแต่ว่าเป็นไปตามขั้นตอนของราชการก็อยากก็ขี้เกียจจะอธิบายเยอะๆเนาะพออธิบายบ่อยๆมันก็ <coughs> ล้านความคิดล้านความคิดเห็นก็เอาอธิบายเป็นคลิปนี้ละกันว่า ให้เข้าใจ <coughs> เห็นไหมแค่พูดนี้ก็เหนื่อยไอแล้ว ก็คือว่าการระบบราชการเมืองไทยนะก็ต้องใช้เวลานะคะแล้วก็ตอนนี้ทราบมาคร่าวๆนะคะก็คือว่าผิดหนึ่งแล้วใช่ไหมแจ้งความเท็จก็คือว่าไปขออนุญาตขุดเจาะบ่อบาดาลทั้งที่แอบขุดมาปีกว่าแล้วเพราะว่าแม่หยาดเพชรนี่ส่งคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็ร้องเรียนไปก่อนหน้านั้น ง่ายๆสรุปแบบบ้านๆนะเอาแบบชาวบ้านชาวบ้านเข้าใจง่ายๆนะคะแล้วก็สอง หน่วยงานกรมขุดเจาะทรัพยากรบาดาลจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ <coughs> ให้ดำเนินคดีกับนายคำพวยข้อหาลักลอบขุดเจาะบ่อบาดาลโดยไม่ขออนุญาตโอเคนะนี่พูดภาษาตามกฎหมายนะคะหวังว่าคงจะเข้าใจกันง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องสับสนว่าเอาไอ้คลิปคนนั้นพูดอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะก็ถ้าเชื่อมันก็โอเคอยากจะไม่มาตอบวกวนเพราะว่าไม่ใช่นิสัยอยากที่จะมาพูดซ้ำแซะ ขี้โม้ น้ำลายเยอะ น้ำเยอะกว่าเนื้อไม่ค่ะคนอย่างหยาดเพชรก็อย่างที่บอกค่ะคือพูดจริงทำจริง เนื้อมาจับก็บอกวันเวลาตรงเป๊ะนี่ก็คือคนจริงนะคะไม่ต้องมาแบบว่าอยากไม่ชอบอะที่มาทำคอนเทนต์หลอกลวงคือพวกเขามีเยอะไงคะแล้วก็นู่นนี่นั่นก็คือแบบว่าเอาตรงๆนะอยากไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยอยากทำงานกับต่างชาติกับตำรวจ คืออยากไม่บอกตรงๆว่าตอนนี้คือมันเริ่มถามว่าเบื่อไหมก็เริ่มค่ะเริ่มก็ คือจะหยุดก่อนจะดำเนินคดีฟ้องหมิ่นประมาทพรบคอมที่ไอ้พวกยูทูบเบอร์หมิ่นหยาดก็จะดำเนินคดีของตัวเองแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดประเทศเปิดนี่หยาดก็ต้องกลับไปทำหน้าที่เป็นสายลับแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับข้ามประเทศให้กับ ประเทศนู้นด้วยนะคะคือปอยเปตแล้วก็ประเทศไทยนะรายละเอียดไม่ขอบอกนะคะเอาเป็นว่าคือหยาดชอบทำงานที่บูบูแล้วก็พูดคำไหนคำนั้นแล้วก็ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนนะคะคำหมายสามคำนี้มันกินใจมันลึกซึ้งมากไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนแล้วก็ไม่เอาหน้า คนเดียวหรือว่าเวลาชื่นชมนี่แห่กันชื่นชมแต่เวลามีความผิดนี่จะโยนความผิดให้ คนร้องเรียนอันนี้ก็ไม่เอานะไม่น่ารักนะแต่ก็ต้องขอขอบคุณ FC นะคะ FC ที่แยกแยะแล้วก็มีมันสมองแล้วรู้ว่าคนไหนทำงานจริงด้วยความจริงใจไม่ได้เอาคอนเทนต์หรือว่าเอาหน้านะคะเพราะว่าหยาดบอกตรงหยาดก็เบื่อ หยาดไม่ชินกับสังคมหน้ากากหลายชั้นนะคะการที่หยาดออกมาพูดอย่างนี้อาจจะมีหลายท่านไม่ชอบ มันก็เป็นเรื่องของท่านนะคะเพราะหยาดนี้ก็คือเป็นช่องเล็กๆที่รักความยุติธรรมคิดจะช่วยประเทศชาติก็คือร้องเรียนก็ร้องเรียนไปเลย ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก จะมาบอกว่าเดี๋ยวชักเข้าชักออกอะไรไม่เอานะเดี๋ยวร้องเรียนเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวไม่เอานะมันไม่ใช่ค่ะคือระบบของหยาดนี่ชอบทำงานแบบตำรวจนะคะชอบทำงานแบบตำรวจจับคือจับ ซื่อตรง แล้วก็คือรักพี่รักน้องรักพ้อง ช่วยเหลือกัน คือสมมติว่าให้หยาดเป็นตัวหน้าตัวถ้าเกิดปัญหาอะไรมาจะประคับประคองหยาดนะคะไม่ได้ทิ้งขว้างหรือว่าหนีเอาตัวรอดนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้หยาดก็จะออกมาพูดตรงๆเลยค่ะว่าโอเคกรมทรัพยากรขุดเจาะบ่อบาดาลนี้ก็ นายคำพวยได้รับคดีแน่นอนอาญาด้วยนะคะส่วนค่าปรับก็มีค่ะค่าปรับก็มีเพราะฉะนั้น ถามว่าหยาดเบื่อไหมหยาดเบื่อสังคมหน้ากากค่ะเพราะฉะนั้นหยาดบอกเลยว่าต่อไปนี้ช่องของหยาดก็จะยืนหยัดด้วยตัวของหยาดเองนะคะคือหยาดอาจจะหยุดร้องก่อนแล้วก็หรือว่าหยาดอยากจะร้องนี่ก็แล้วแต่ใจหยาดค่ะก็คือแต่ว่าช่วงนี้ก็คือสงกรานต์หยาดก็จะเก็บรวบรวมเอกสารให้ทนายแล้วก็ร้อยเวรเพราะว่าตอนเมื่อเช้านี้หยาดก็ไปแจ้งความเพิ่มนะคะสำหรับไอ้พวกยูทูบเบอร์หรือว่าไอ้พวกที่นี่ค่ะมาเห่ามาหอนว่าหยาดอีร้องเรียนนู่นนี่นั่นมาข่มขู่หยาดนี่ก็คือหยาดจะพยายามเก็บคลิปเก็บเอกสารแจ้งตำรวจให้มาดำเนินคดีก็คือจะมาจับเลยก็คือยื่น คำแจ้งความว่าข่มขู่คุกคามทางโซเชียลก็คือทางช่องไม่ว่าจะเป็นช่องของใครก็ตามแต่ว่าถ้าเป็นหน้าพวกมันเสียงพวกมันนี่คือหยาดสามารถเอาผิดได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้หยาดก็ขอพักสมองนะคะเพื่อจะดำเนินคดีไอ้พวกที่มาด่าหยาดพวกร้องว่าอีร้องเรียนอะไรเนี่ยแล้วก็ด่าหน่วยงานนะคะก็บอกตรงๆเลยว่าตอนนี้ก็พักสมองก่อนเพราะว่าคือหน้ากากมันหลายชั้นมากหยาดก็ไม่รู้ว่าใครใส่หน้ากากกี่ชั้นกี่ชั้นมาหาหยาดเอาตรงๆเลยนะคะแต่หยาดขอขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ที่น่ารักน่ารักทุกท่านค่ะเพราะว่า FC นี่ก็คือไม่ได้มีผลประโยชน์หรือว่าหน้ากากกับหยาดต้องขอขอบคุณที่เข้าใจหยาด ในการทำงานว่าหยาดจริงใจหยาดไม่ได้กลั่นแกล้งใครและทุกอย่างทุกสิ่งที่หยาดร้องเรียนไปนี่คือ FC ก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคนที่ถูกหยาดร้องเรียนมีความผิดกันทุกคนโดยเฉพาะนี่คะขุดเจาะบ่อบาดาล มีความผิดนะคะไม่ต้องไปฟังช่องอื่นค่ะไม่ต้องไปฟังช่องอื่นฟังผู้อำนวยการกรมทรัพยากรขุดเจาะบ่อบาดาลนะคะและเดี๋ยวจะมีการฟ้องไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดเจ้าของช่อง ที่ออกมาข่มขู่ผู้ร้องเรียนและเจ้าหน้าที่นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็เอา ไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณและก็ขอความเมตตาจาก FC นะคะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านช่วยสนับสนุนหยาดถ้าคิดว่าหยาดทำถูกต้อง กดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาให้หยาดนะคะ แล้วก็ช่วงนี้หยาดก็จะมีคลิปมาฝากมาลงบ่อยๆนะแล้วก็ ถ้าหยาดไม่ได้ฟ้องร้องเรียนนี้ก็อย่างที่บอกสงกรานต์แล้วก็อยากจะดำเนินคดีของตัวเองก่อนเพราะว่าที่โดนด่านี่ก็เงินทั้งนั้นค่ะ อยากจะแจ้งความ ดำเนินคดีกับพวก ข่มขู่คุกคามทางพรบออนไลน์นะคะค่ะ ขอบคุณนะคะคลิปนี้